ข้าแต่โชคชะตา บนมันสูดอยู่ทั้งฟ้ากับแทน อยากสิจองไว้เบิ่งซ้ายแน่นสองเฮาสิแม่นกบเดียวหรือบ่สวัสดีจ้าน้องอุ้มจ้า มือนี่โรงเรียนน้องอุ๋มอิ๋มกะจะต้นภาษาไทยได้อจ้าน้องอุ๋มอิ๋มกะลงแข่งจินตลีลาจ้า มือนี้น้องอุ๋มอิ๋มสีผ้ามาเบิ่งได้อจ้าว่า แต่ละคนแสดงเป็นตัวอะไรกันได้อจ้าน้องอุ๋มเป็นนักร้องนำผู้หญิงได้อจ้าทำได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็คือกระรอกดอนทีมเฮาได้อจ้า
แค่ข้างเดี๋ยวลูกกระดอกกัน
ผู้อ่านด้วยเสียงกระดิ่งพอ
โอ้กระรอกดอดที่น่ารักแท้
พิธีก่อนใช่
โอเคไปไปหาเพื่อนต่อใคร
ไป แล้วก็จะเข้าไปข้างในนะคะนักร้อง
อันไหนนักนักร้องชายก่อนลูกสวัสดีครับหน่อย
ชื่ออะไร
ชื่อวิโกครับ
เมนจ้าเป็นนักร้องชายทีมเฮาได้อจ้าร้องเพลงอหย่าง
สุดน้ำแม่
ไหนขอสักท่อนเอาพร้อมกันสองคนลูก
หนึ่งสองสามค่ะแต่
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
จบว่าหนึ่งสองสามค่ะ
เป็นของเออเอาพี่ก่อนละ
หนึ่งสองสามค่ะแต่โชคชะตา บนมันสูดอยู่ทั้งฟ้ากับแทน อยากสิจองไว้เบิ่งซ้ายแน่นสองเฮาสิแม่นกบเดียวหรือบ่
โอเคค่ะขอบคุณครับครับไหนไหนไหนแนะนำใครบ้างอยู่ข้างหลังนี่สวยๆตรงหูสวยๆนี่ชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะกะลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อเก้ค่ะ
แสดงเป็นอะไรคะ
แสดงเป็นนางในค่ะ เป็นคนรับใช้ส่วนตัวของนางไอ่ค่ะ
หนึ่งสองสามดื้อดื้อ
อุ้ยอยากไปกินตา
ตึงตึงโป๊ะ
สวยมากค่ะ
นี่นี่
เบยเบยโอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือ นี่คืออะไรอะไรมุก
นี่ก็คือพอ
ไม่ถึง
พวกเราก็คือนักแสดงแล้วก็
แดนเซอร์
แดนเซอร์ค่ะ เอ่อ
อ่ะบอกบอกหน่อยบอกพี่ๆเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยลูก
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทีละคนนะคะ ชื่อน้องอะไรคะคนสวย
ชื่อฟองค่ะพลอยค่ะ ไผ่ค่ะ
น้องโรมี่ นี่นะคะ ไข่มุกค่ะ
น้องวาค่ะ
น้องวา โดนัทค่ะ
และนี่ก็คือพ่อของนางไอเด้อจ้าเอ้ยพี่พี่
สวัสดีครับหน่อยลูก
ครับ
ชื่อน้องอะไรคะ
พี่พีครับ
พี่พีเป็นพ่อของนางไอ่ข้างหลังแล้วลูกเป็นอะไร
และนี่ก็คือโตละครหลักของเฮาเด้อจ้าเป็นพันธีเด้อจ้า
สวัสดีครับหน่อยลูก ครับ อันนั้นเป็นใครครับ พี่หมูครับ
นี่ก็คือ
ผู้ติดตามผาแดงครับ สวัสดีครับ ชื่อบอล
ใครยัง น้องอิมยังไม่เจอเลย
อิม อิมสิ
อิมอยู่ไหน
อิม สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะน้อย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะน้องอิม
เป็นแดนเซอร์ด้วยจ้าตอนแรกบอกว่าบ่เป็นบ่เป็นเต้นแค่ตอนเราออดิชั่น
โอเคค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะลูก
บ๊ายบาย.